บุฟเฟ่อาหารเกาหลีปิ้งย่างคนละ 383 net ไม่จำกัดเวลานี่เอาอะไรมาไม่คุ้ม ขออวยยศยกให้ร้านซัมยอบซานเป็นตัวจบสายปิ้งย่างเกาหลีที่แท้จริง ที่ร้านเขาจะใช้เนื้อหมู dry age เวลาย่างจะกรอบนอกนุ่มในมีให้เลือกหลายส่วน ทั้ง 3 ชั้นสันคอและหมูสไลซ์ ใครชอบรสจัดๆก็มีสูตรหมักซอสหมักโคจูจัง ใส่หมูหนังหมูตีนไก่ 3 ชั้นห่อผักหมักซอส พร้อมเครื่องเคียงและกิมจินานาชนิด ผักดองต่างๆ ไข่นกกระทาแช่ซอสอันนี้ทีเด็ด อาหารปรุงสำเร็จอีกเพียบ ตีนไก่ไก่ทอด ซุปกิมจิ ซุปสาหร่ายโอเด้ง คิมผับข้าวห่อสาหร่ายไส้ต่างๆ ข้าวโพดย่างเนยมันหวานอบ ทุกอย่างเดินตักเองได้ตามชอบใจ น้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลายสูตรเลือกปรุงเองได้เลย ผักย่างผักสดผักห่อใบงามาครบ ถ้าอยากได้เมนูพิเศษแจ้งกับพนักงานได้ รามยอนร้อนๆ เคซาดิยาชีสเยิ้มๆ ส่วนกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีอันนี้เป็นเมนูพิเศษที่ต้องสั่งเพิ่ม ชุดละ 79 มาพร้อมข้าวและสาหร่าย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆจัดไปคำโตๆ โอ้โห ฟินมาก มาเริ่มลุยกันเลยดีกว่า เปิดด้วยหมูแบบไม่หมักกันก่อนย่างให้เกรียมสวยทั้งสองด้านแล้วตัดเป็นชิ้นพอดีคำสามชั้นกรอบๆแบบนี้เราชอบมาก ถ้าใครชอบเนื้อแบบมันแทรกก็จัดคอหมูไปโลดสามชั้นกรอบๆแบบนี้จิ้มกับซัมจังคือเข้ากันสุดๆ ต่อกันด้วยเมนูหมักซอสโคจูจัง หมักซอสมารสชาติเข้มข้นเข้าเนื้อดี วิธีกินแบบเกาหลีของแท้ก็ให้ห่อหมูกับผักแล้วจัดเข้าไปคำใหญ่ๆแบบนี้ ย่างต่อไปอย่าได้หยุดได้แผ่ว บุฟเฟ่คนละ 383 net รวมเครื่องดื่ม refill กินทุกอย่างได้แบบไม่จำกัดเวลา พนักงานเปลี่ยนเตาให้ตลอดย่างเพลินไม่มีสะดุด เงินเดือนออกแล้วสะกิดบอกเพื่อนมาจัดด่วน โปรวันเกิดแค่แสดงบัตรประชาชนรับไปเลยเครื่องดื่มปั่นเย็นเจี๊ยบหนึ่งเหยือก กินเสร็จอย่าลืมรับคูปองสะสมแต้ม ครบ 12 ดวงกินฟรี 1 คนทำตามกติกาของร้านรับไอติมฟรีอีกคนละแท่ง คุ้มอะไรขนาดนั้น ตามมาจัดกันได้ที่ร้านซัมจ็อบซานทั้ง 3 สาขา